คุณผู้ชมคะแล้วขณะนี้นะคะเราอยู่กับคุณป้าสายหยุดภูลสวัสดิ์ค่ะผู้ที่เป็นผู้ริเริ่มนะคะ ดึงคนในชุมชนเข้ามาร่วมโครงการศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนบางปูนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณป้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เริ่มแรกเลยค่ะคุณป้าคุณป้าได้มีการร่วมเข้าโครงการนี้ค่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เริ่มแรกเลยเพิ่งเราเรามาเข้าโครงการร่วมกันนะคะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็เข้ามาเนี่ยมีการดึงในคนในชุมชนเข้ามาร่วมยังไงบ้าง
ตอนแรกป้าเรียนคนเดียวเองเพราะว่าไม่รู้ว่าเรียนยากหรือง่ายพอป้าได้ไปเรียนศูนย์แรกที่บางเพียงค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดก็เลยไปเล่าให้เพื่อนๆฟังในกลุ่มโอท็อปค่ะเพื่อนๆก็มาเรียน
ค่ะ
ตอนแรกก็เรียนกันเฉยๆไปก่อน
อืม
ต่อไปก็เราได้นำสินค้าขึ้นเว็บไซต์เป็นเพราะว่านโยบายของกระทรวง
ค่ะ อืม
จะให้พวกคนทำงานที่บ้านทำสินค้าขึ้นเว็บไซต์แล้วมันก็ได้ผลค่ะเราก็ได้ขึ้นกันได้แล้วมีลูกค้า
ค่ะ แล้วที่ทำมาอย่างเงี้ยค่ะมีการร่วมดำเนินการยังไงกันบ้างหรือว่าวิธีการที่ก่อนที่เราจะเอาขึ้นเว็บเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิธีการสอนหรือวิธีการดึงคนเข้ามาเรียนรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กระทรวงจะ เชิญพวกเราเข้าไปเรียนที่กระทรวงเลยค่ะวิธี เอาของของเราในขึ้นเว็บไซต์
อืม
พอประมาณประมาณได้เข้าไปเรียนจริงๆแล้วจำนวนน้อยค่ะทีนี้เราก็เอามาพัฒนา
ค่ะ
ต่างคนต่างช่วยกันสอน
อืม
กับชุมชนทั้งหลายซึ่งจะเข้าไปเรียนคนเดียวทั้งหมดเลยมันก็เป็นไปยากค่ะ
อืม
เราก็เลยมาสอนกันเอง
ค่ะ
ตอนนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
นำสินค้าขึ้นเว็บไซต์ได้
ค่ะทำไมคุณป้าสายหยุดถึงอยากที่จะเข้าโครงการนี้หรือว่าถึงอยากที่จะดึงคนในชุมชนเข้ามาร่วมโครงการนี้ด้วยอะค่ะ
ที่ป้าอยากเข้าก็คือว่าป้าเห็นว่าป้าทำโอท็อปแล้ว
ค่ะ
ช่องทางการตลาดจะต้องมีหลากหลายซึ่งป้าก็ ทำมาได้ผลก็เลยดึงลูกค้าของเราพร้อมกับสมาชิกของเรา
อืม
ลูกค้าที่ไม่ได้เคยเป็นผู้ผลิต
ไม่เป็นเลยหรืออะไรอย่างนี้
ค่ะเป็นลูกค้าที่ซื้อจากเราไปนะคะ
อ๋อ
พอได้ใช้แล้วรู้ช่องทางแล้วก็มาสมัครเป็น
อืม
สมาชิกโอท็อป
ค่ะ
แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ชุมชนขายแม้กะปิน้ำปลาปลาร้าหอยดองก็ขายได้หมด
อืมไป
อาจจะไม่เป็นสินค้าอาจจะเป็นการท่องเที่ยวนะคะ
อ๋อ เรียกว่าได้หลายทางไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าช่องทางการประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆเราก็สามารถที่จะเอาลงเว็บได้ใช่ไหมคะและเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราได้มีการเป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับนานาชาติด้วยเป็นไงบ้างคะประสบการณ์ตอนนั้น
ค่ะค่ะ ก็ตอนนั้นก็มีการประเมินจากการที่เราเรียนนะคะปรประเมินในจังหวัดก่อน
ค่ะ
แล้วก็ไประดับประเทศแล้วก็ไประดับโลกค่ะ
อืมอืม
ก็ได้รับการประเมิน
ค่ะ
ก็ไทยแลนด์เป็นผู้ชนะในเรื่องของรางวัลตรงนี้ค่ะ
อืมอืมค่ะคุณป้าคิดว่าเรามีจุดเฉพาะหรือว่าเอกลักษณ์ตรงไหนที่ทำให้เราสามารถที่จะเอ่อถูกใจคณะกรรมการหรือเข้ารอบมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าความตั้งใจของเรานะคะมันตรงกับนโยบายของทางกระทรวง
อืม
ที่จะ พัฒนาคนที่ทำงานที่บ้าน
ค่ะ
ให้ใช้เว็บไซต์เป็นให้รู้ช่องทางการขาย
อืม ค่ะ
รู้ช่องการหาวัสดุที่จะมาประกอบผลิตภัณฑ์ต่างๆ
อืมอืม
ซึ่งเราก็ตรงกับนโยบายค่ะ ก็เลยได้ช่องได้รางวัลอันนี้ขึ้นมา
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
เอ่อมีแนวคิดที่จะขยายโครงการนี้ต่อไปไหมล่ะคะหรือว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนใหม่ๆที่จะเข้ามาส่งเสริมอีกไหม
แนวคิดมีมากมายเลยค่ะทั้งขยายผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
อืม
ทั้งแนวคิดที่เราไปเรียนมา
ค่ะ
จะมาขยายให้กับชุมชน
ค่ะตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราที่อยู่ในออนไลน์ตัวไหนบ้างคะที่ส่วนใหญ่จะเป็นที่สนใจอย่างเช่นอะไรบ้างคะที่ตอนนี้
ถ้าถ้าบอกตรงนี้นะคะมีมากมายเลยค่ะ อย่างของป้าก็มีกระเป๋าผ้า
ค่ะ
พรมที่นอนปิกนิก แล้วก็อาหาร ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่แปรรูปไปจากอาหารทะเลนะคะ เช่นกุ้งหอยปูปลา
อืม
กุ้งก็คือกุ้งเหยียดกุ้งแก้วนะคะ
ค่ะ
เราก็ผสมสมุนไพรเข้าไป หอยก็คือหอยดอง หอยสด ปลาก็คือปลาสดและปลาร้า
ค่ะ
แล้วก็ของเพื่อนๆมีหลากหลายค่ะ ของใช้ของกิน
อืม
ทุกอย่างน้ำพริกก็ น้ำพริกก็ขายดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอย่างหนึ่งเข็มขัดโบราณค่ะซึ่งพอเราขึ้นเว็บไซต์ไปไปถึงประเทศลาว
ค่ะ อืม
ได้ทราบว่าประเทศเขาเนี่ยจะเป็นข้าราชการหรือนักเรียนจะใช้ผ้าถุงนุ่งนะคะ แล้วก็มีเข็มขัดคาด
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ตรงกับความต้องการของเขา
ค่ะหรือคุณป้าคิดว่าเนี่ยค่ะมันเหมือนกับว่าช่องทางการใช้สื่อออนไลน์เนี่ยค่ะเข้ามาช่วยในเรื่องของการค้าขายหรือว่าเข้ามาให้คนในชุมชนได้มีกิจกรรมมีความสามัคคีเนี่ยจะก่อให้เกิดประโยชน์ยังไงกับตัวคนในชุมชนหรือว่าตัวชุมชนเองบ้าง
ค่ะและเรื่องแรกเลยก็คือความรู้นะคะที่เขาได้การเรียนรู้ในเรื่องของสื่อไอทีแล้วก็ค้าขายได้ได้เงินเข้ามา
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าเศรษฐกิจดีค่ะ เงินจะสะพัด
หมุนเวียน
ในเมื่อในเรื่องเงินมีหมุนเวียนแล้วเราไม่ยากจน
ค่ะ อืม
มันก็ละได้ไปถึงการที่ประชาชนมีความรู้แล้วจะไม่มียาเสพติดเข้ามา เพราะว่าเรามีความรู้
อืม
ในเรื่องของต่างๆ ที่เป็นเรื่องของความดีจะเข้ามา เพราะเรามีสมอง
อืม
มีเงินที่จะพัฒนา
อืมค่ะมีคำแนะนำไปถึงชุมชนต่างๆที่อยากที่จะลองเข้าร่วมโครงการนี้หรือว่าอยากคิดที่จะเข้าร่วมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงไหมคะว่าเออจะทำยังไงให้ถึงประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะวิธีเริ่มต้นที่จะใช้คอมนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือสมัครมานะคะ กับศูนย์ไอซีทีชุมชนต่างๆ ที่ไม่เฉพาะว่าจะมีแต่แค่อำเภอนะคะ
ค่ะ
เออมันมีทั่วประเทศ
อืม
ศูนย์ไอซีทีทุกศูนย์
ค่ะ
ยินดีที่จะสอนให้เราได้รู้ในเรื่องของตรงนี้นะคะ
ค่ะคุณพี่มาเข้าร่วมโครงการศูนย์ ไอ ซี ที เพื่อชุมชนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อ๋อตั้งแต่ปีห้าสองค่ะพี่สายหยุดชักชวนมาค่ะ
ปีสองพันห้าร้อย ค่ะแล้วเป็นไงบ้างจากที่เราได้เข้ามาอยู่ในโครงการนี้ค่ะได้เรียนรู้หรือว่าได้ทำอะไรบ้าง
อ๋อตั้งแต่เริ่มต้นแรกก็ไม่สนใจนะคะพี่หยุดชวนหลายหนก็ไม่สนใจพอได้เข้ามาแล้วรู้สึกว่า มันน่าสนใจอ่ะจากไม่เป็นเลยค่ะอาจารย์เขาก็ดูแลดีพยายามสอนเราให้เป็น
ค่ะ
พอเรา เริ่มเรียนรู้มาเรียนก็สนุกค่ะ แล้วพี่หยุดเขาก็ติดตามผลงานตลอดคอยคอยดูแลว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งข่าวสารให้ก็พยายามมาเรียนเรื่อยๆ
ค่ะ
พอเรียนไปเรียนมามันดีกับงานที่ทำค่ะ เหมือนเปิดหน้าต่างประตูออกไปเห็นโลกฟ้างขึ้นในคอมพิวเตอร์ค่ะ
คือปกตินี่คือมีอาชีพประจำอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องหอมอุตสาหฟลอริสค่ะ
อืมอืม
เกี่ยวกับเครื่องหอมแต่คอมพิวเตอร์นี่ไม่เคยสนใจเลยเพราะรุ่นพี่นี่จะแบบข้ามขั้นตอนมาแล้วไง
อืมอืม
เพิ่งจะมาสนใจเมื่อนี้เอง
ค่ะค่ะแล้วจากที่เรียนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้ประโยชน์ตรงไหนบ้างหรือว่าได้นำไปใช้ตรงไหนบ้างในงานที่ท
อ๋อค่ะประโยชน์ได้เยอะค่ะใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันเลยเดี๋ยวนี้
ำค่ะ
พอเลิกงานกลับมาหรือออกบูธเสร็จกลับมาก็เปิดดูเปิดดูผลงานตัวเองเปิดดูข่าวสาร เปิดดูว่าผอ.ส่งข่าวอะไรให้เรามั่งเพื่อนๆส่งมามั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เรียนรู้ทางคอมที่อาจารย์สอนนะคะ
อืมค่ะหลักๆเลยอาจารย์เขามีการสอนพื้นฐานหรือว่าเบื้องต้นยังไงบ้างคะจะเข้าไปเรียนเนี่ยตอนแรกๆนี่คือเข้าใจไหมคะหรือว่ายังงงๆอยู่ไหม
โอ้ยตอนแรกเข้าไปตลกอะเปิดปิดยังไม่เป็นเลยเครื่องอาจารย์สอนตั้งแต่
อืม
เปิดเครื่องยังไงปิดยังไง
ค่ะ
เออพี่ต้องค่อยๆจิ้มอะจิ้มทีละตัวละตัวละตัวคือไม่เป็นเลยอะเหมือนเขียนกอไก่อะ
อืมอืม ค่ะค่ะ
จากไม่เป็นเลยจนเดี๋ยวนี้พอจะทำได้แล้วค่ะ
อืมอืม
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะค่ะแล้วตอนนี้นี่พี่ได้มีการส่งผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าทางออนไลน์อะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อส่งค่ะเร็วๆนี้เพิ่งไปเรียนที่กระทรวงมาค่ะ ไอ ซี ที ไปเรียนสินค้าทางทางเน็ตอะค่ะ
ค่ะค่ะสินค้าของพี่นี่จะเป็นอะไรคะที่ทำอยู่ตอนนี้
ผลิตภัณฑ์เครื่องหอมค่ะเป็นหมูหงาลำไปกระบุนหอมแล้วก็เทียนหอมดอกไม้ประดิษฐ์
อืมตอนนี้ก็คือเป็นสินค้าที่เราเอาเข้าไปในระบบออนไลน์แล้วก็มีให้สั่งซื้อ
ใช่เดือนเดือนหนึ่งยอดก็พอใช้ได้ค่ะ
อืมค่ะแล้วอันนี้อย่างที่เห็นอยู่นี่คือเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ด้วยใช่ป่ะคะ
ใช่อันนี้อันนี้ของเพื่อนค่ะแต่ของตัวเองจะเปลี่ยนเป็นเกี่ยวกับเครื่องหอมเป็นหมูหงา
อืม ค่ะ
ข้างๆนี้นะคะข้างในนี้เป็นของเพื่อนค่ะผลิต
อืม ค่ะ
เราเอามาเอามาประดิษฐ์คู่กันทำเป็น gift set ขายซึ่งขายดีมาก
ค่ะ
เนี่ยข้างๆนี้เป็นเครื่องหอมเป็นบุหงาลำไป
อืมอืม
กลิ่นดอกไม้ค่ะ ข้างตรงกลางนี้เป็นน้ำมันมะพร้าว
อ๋อค่ะ
ของ กุ๊กนาโมกุ๊ปอะค่ะ
ค่ะ
ผลิตน้ำมัน แล้วเราก็เลยมารวมกัน
อ๋ออันนี้รวมกลุ่มกันทำ
ก็ ใช่เพื่อนๆเนี่ยค่ะบางทีเราก็เอาสินค้าของพี่หยุด
ค่ะ
อะไรต่ออะไรที่อยู่ในสายสมุนไพรอย่างเงี้ย ของหยกทิพย์เอามาเอาทำเป็น
อืมอืม
gift set ขายบางทีก็เป็นกระเช้าปีใหม่
ค่ะคือส่วนใหญ่ลูกค้าที่สั่งซื้อเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนไงพี่เขาเห็นสินค้าเราในหน้าออนไลน์ปุ๊บเนี่ยเขาจะติดต่อมายังไงบ้าง
เขาดูรูปภาพก่อน
อืม
ดูรูปภาพเสร็จเบอร์โทร ส่วนมากก็จะใช้เบอร์โทรที่เรา ลงไว้โทรคุยกับเราโดยตรง
ค่ะ อืมอืมอืม
แล้วส่วนมากไม่ได้คุยกันทางทางอินเทอร์เน็ตคุยทางโทรศัพท์แล้วก็ออเดอร์ทางนั้นเลย
ค่ะ อืมอืมอืม
แล้วบางทีก็แวะไปเยี่ยมที่บ้าน
ค่ะค่ะคุณพี่คิดว่าการเนี่ยค่ะทำอาชีพหรือว่าการเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งในอาชีพด้วยที่ว่ามันมีข้อดียังไงหรือว่ามีประโยชน์ยังไงกับตัวเราแล้วก็ชุมชนบ้าง
ข้อดีมันมีเยอะค่ะก็ข้อดีก็คือบางทีสิ่งที่เราไม่รู้อ่ะเราเปิดไปในนี้ข้อมูลมันเยอะมาก ดีกว่าไปเปิดหนังสือแบบทีละเล่ม เรา
อืม
เปิดเข้าไปชั่วโมงนึงนี่เราอยากรู้อะไรเราก็ได้รู้
ค่ะ
ที่เหมือนที่อาจารย์เคยสอนว่า พิมพ์ง่ายๆเข้า Google แล้วคุณอยากรู้อะไรเข้าไป
อืม
ภาษาอังกฤษไม่เก่งไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆเรียนไป
อืม
แล้วก็ชุมชนก็พอว่างก็เรียกเด็กๆในชุมชน
อืม
ซึ่งพอเรียกมาเขาบอกเป็นแล้วค่ะเด็กๆเดี๋ยวนี้เก่งทำไมต้อง
อืมเป็นช่วงที่กำลังเรียนอยู่พอดี
ใช่เรามาที่หลัง ก็ดีค่ะสนุกดี
ค่ะค่ะค่ะคุณพี่ได้เข้าร่วมโครงการศูนย์ ไอ ซี ที การเรียนรู้เพื่อชุมชนเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ปีสี่สองค่ะที่ศูนย์บางบางเพลียงนะคะที่ได้ไปเรียน
อืม ค่ะ
ค่ะ
เริ่มแรกเลยเนี่ยเขาให้เราได้มาเรียนรู้ให้ทำอะไรบ้างคะ
เครื่องแรกก็คือจะต้องเป็นการใหม่เลยคือเราไม่เป็นเลยนะคะเราก็ต้องฝึกเรียนแบบขึ้น แบบเมาส์อะไรพวกนี้เราไม่เคยจับ
พื้นฐานอะไรต่างๆค่ะ
ขั้นพื้นฐานก่อนค่ะ แล้วก็อบรมอยู่ สองเคสเลยนะคะที่ศูนย์บางเพลียงแล้วก็เราได้ขึ้นเว็บเป็นนะคะ
อืม
จากการที่เราไม่ได้เรียนด้วยนะจริงๆแล้วเราไม่ได้เรียนหนังสือแต่เราทำตรงนี้ได้เราเรียกว่าเราเก่งเลยอะค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมาตอนนี้ค่ะที่ขึ้นโชว์หน้าเว็บจะเป็นอะไรบ้างคะของคุณพี่
ตอนนี้ของเราจะเป็นน้ำพริกแล้วก็ปลาสลิดหอมสามรสค่ะ
อ๋ออันนี้คือแบบว่าเราเหมือนทำที่บ้านแล้วก็ทีนี้ก็โชว์ผลิตภัณฑ์ในออนไลน์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ที่ขึ้นจอ ใช่ค่ะค่ะ
ตอนนี้มีลูกค้าหรือว่ามีผู้ที่สนใจมาติดต่อเป็นยังไงบ้างคะ
ที่เข้ามาชมของเราเป็นหลายพันรายเลยนะคะที่เข้ามาชมแล้วก็ส่วนมากก็จะสั่งซื้อด้วยแล้วก็ส่วนมากก็
อืมอืม ค่ะ
แสดงความยินดีที่ว่าเออได้มีสินค้าในจังหวัดสมุทรปราการอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะเราทำยังไงอะคะจากที่ได้มาเรียนรู้แล้วก็นำผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะเข้าไปในออนไลน์เนี่ยมีการรวมกลุ่มหรือว่ามีการเอ่อร่วมกับใครบ้าง
อ๋อ ครั้งแรกเลยที่เราเป็นกลุ่มอยู่แล้วค่ะแต่พอดีที่ได้การตอบรับก็คือคุณสายุทธมาชวนมาเรียนคอมนะคะแล้วเราก็เลยให้ลูกชายเราไปเรียนด้วยตอนนี้ลูกชาย เก่งที่ขึ้นคอมได้อะไรได้แล้วเมื่อครั้งล่าสุดที่ศูนย์ไอทีทีเราก็ยังได้รับรางวัลที่สองมาเลยค่ะ
อืม อืม
จากการขึ้นเว็บไซต์แล้วก็ เข้าเข้าข้อมูลได้ชัดเจนนะคะ
ค่ะค่ะอันนี้ก็อย่างในมือนี่คือจะเป็นหนึ่งในตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เวลาคนสั่งซื้อเราก็คือจะจัดส่งให้เป็นรูปแบบแบบนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะก็คือเรียกได้ว่าอันนี้ดีไซน์น่ารักด้วยอันนี้ออกแบบเองด้วยใช่ปะ
ค่ะ ใช่ค่ะออกแบบเองเลยค่ะ
ค่ะคุณพี่คิดว่ามันเป็นข้อดีไงหรือว่ามันเป็นเอ่อในส่วนที่ดีไงที่ใช้ออนไลน์นะคะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันในด้านการทำงานหรือว่าต่าง
คิดว่าเป็นการคล่องตัวและช่วยเราได้เยอะค่ะในการตรงนี้โดยที่ว่าเราทุกอย่างที่เราเรียนรู้แล้วต้องส่งสินค้าแล้วก็คือการส่งข้อมูลอะไรการทำสติ๊กเกอร์เรายัง ส่งทางเว็บไซต์ได้อะไรได้เนี่ยเป็นการที่ฝึกเรียนจากตรงนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะคิดว่าศูนย์ ไอ ซี ที มีประโยชน์กับเรามากค่ะ
อืมอืมโอ้แสดงว่าตอนนี้นี่คือคือถึงขั้นที่แบบเราก็ออกแบบสติกเกอร์ลายเองตาอะไรเองด้วย
อ่าด้วยค่ะ
คือผ่านทางออนไลน์ผ่านทางคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมอืมอืมคิดว่าเอ่อต่อไปเนี่ยค่ะจะมีการขยายหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ต่อไปไหมคะ
ก็คิดว่าจะปรับเปลี่ยนก็คือในเรื่องของตอนนี้เราอยากจะพูดภาษาเป็นเท่านั้นเองค่ะอยากได้ฝึกเรียนตรงนี้อยากจะให้มาอ่าใช่ค่ะ
อืมอืม อืมชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้จะได้กว้างขึ้น
ใช่ค่ะเพราะตัวที่เราขายประจำอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนี่ส่วนมากจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วตรงช่วงของเอ่อ
อืม
เอ อี ซี นี้เข้ามาเราต้องการตรงนี้มากค่ะ
ค่ะ อืมอืมอืม
อยากให้ตรงนี้ส่วนหนึ่งให้มีส่วนให้เราได้เรียนภาษาด้วยค่ะ
อืมค่ะได้เข้าร่วมโครงการศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที นี่นานหรือยังคะ
ก็ปีห้าสอง ค่ะเริ่มแรกจาก ศูนย์บางเพียง
ค่ะ
ก็จากการชักชวนของพี่หยุดนี่แหละค่ะให้มาเรียนคอมตรงนี้เพื่อที่จะเอาสินค้าของเราเป็นกลุ่ม โอท็อป
อืมอืม
นะคะของจังหวัดสมุทรปราการก็เอาขึ้นเว็บไซต์
ค่ะ
เพราะว่าทาง ไอ ซี ที ให้โอกาสเราแล้ว
อืม
จะได้ขายมีทางทางขายผ่านทางใช่มีช่องทางการตลาดเพิ่มขึ้น
มีช่องทางอะไรอย่างนี้เยอะขึ้น อืม
ก็ดีค่ะก็เลยเริ่มไปเรียนกันตัวเองก็ไม่เป็นอ่ะเริ่มแรกๆก็ส่งหลานมั่งน้องมั่งก็จากนั้นก็ให้เขามาสอนอีกทีนึงเพื่อเพื่อที่จะเราจะได้เป็น
ค่ะ อืม ค่ะปกตินี่คือคุณพี่มีงานประจำอยู่แล้วไหมคะหรือว่าเป็น
นะคะ ใช่ก็มีงานอยู่แล้วงานเราทำพวกสินค้าโอท็อปอยู่แล้วอะค่ะ
อืมค่ะแล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่าเอาไอ
ค่ะ ช่องทาง
ซี ทีเนี่ยช่องเอนี้เข้ามาเรียนด้วย
เป็นอีกช่องอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะกว้าง
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าตอนนี้การสื่อสารค่อนข้างที่จะกว้างอ่าฮะ
ค่ะ
ก็ดีค่ะตรงนี้เพราะว่า อย่างสินค้าเราหลายๆตัวก็ได้ขึ้นมา บนเว็บไซต์อยู่หน้าเว็บไซต์แล้วมีการติดต่อกันเข้ามาอย่างอย่างตัวเนี้ยค่ะก็มีจะมีลูกค้าโทรเข้ามา
ค่ะ
ว่า สินค้าของคุณเป็นยังไงราคาเท่าไหร่หรือว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะหรือมีราคาส่ง
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ราคาปลีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เราก็ไม่ทราบมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
อืมอืม
ดูจากเว็บไซต์ก็โอเคค่ะก็มีก็เป็นทางการตลาดที่ดี
อ๋อดูจากเว็บไซต์ ค่ะ ค่ะ อันนี้อย่างผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เวลาเราขึ้นโชว์ก็คือเราจะแปะรูปมีขึ้นรูปไป
ค่ะ
แล้วก็บอกราคาอะไรเสร็จสรรพใช่ไหมคะ
ใช่มีขึ้นรูปใช่บอกปริมาณบรรจุบอกคุณภาพของของ
อืม ค่ะ
จ้ะแล้วก็มีราคาส่งราคาขายให้ด้วย
อืมอืมค่ะ
จ้ะ ราคาส่งแล้วก็ราคาจำหน่ายปลีกค่ะอ่าฮะ
อืมค่ะ คุณพี่คิดว่ามันเป็นช่องทางอย่างหนึ่งที่จะช่วยในด้านไหนบ้าง หรือว่าก่อให้เกิดประโยชน์ด้านไหนบ้างคะ
ก็ได้ด้านการ